ความเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้าอ่อนเพลียและเหี่ยใจทางกายก็ระดับหนึ่ง เมื่อความอ่อนเพลียและเหี่ยใจ ความรู้สึกภายในท้อถอยอ้อถอยอ่อนแอปวกเปียกนี่ก็ระดับหนึ่ง ฉะนั้นเราก็ตั้งยึด ทำไมมันต้องอ่อนแล้วหวยและโรยแรงเพราะว่ามันจิตไม่มีที่เกาะ มันไม่มีที่เกี่ยวถ้ามันมีที่เกาะที่เกี่ยวกายก็เข้มแข็งกายเคลื่อนไหวแต่ใจอยู่นิ่งจิตอ่อนกายก็อ่อนตาม ถ้าจิตมันอ่อนนะกายมันก็อ่อนตาม อันนี้หลวงปู่บุญจันทร์เพิ่นแสดงให้ฟัง เมื่อไรก็ตั้งจิตให้แข็งเมื่อจิตมันแข็งกายก็แข็งตามเลยนะทำอะไรก็ตามตั้งจิตขึ้น กายมันแข็ง จิตมันแข็งกายก็แข็งตามเราจะอยู่ในโลกเราจะอยู่เราจะประกอบสัมมาอาชีพต่างๆแล้วก็จะมีศาสตร์มีศิลป์มีศาสตร์มีศิลป์ก็ดูธุรกิจดูธุรการดูหน้าที่ดูการงานนั่นแหละ คือตัวจิตของเรามีความเข้มข้นและเข้มแข็งและมีความคมชัดลึกเนื้องานที่เราทำไปมันดูดีมีสง่ามีผลงานอันเฉิดฉายหรือว่าใช้อะไรใครๆก็อยากมารับบริการจากเราทำไม คำว่าคมและชัดลึกในตำแหน่งในหน้าที่ในการงานตรงนั้นมันแจ่มมันแจ้ง มันจริงมันเจิดมันจ้าอยู่ในตรงที่เรากระทำฉะนั้นว่าขันติธรรมนี่ใช้ได้ทุกที่ ขันติธรรมนี่ใช้ได้ทุกที่ ได้เป็นธรรมอันทันสมัยทุกเมื่อ ขันติธรรมนะ ไปอยู่ที่ใดก็ตามมีความอดมีความทนเป็นเลิศคนที่เราจะแตกกันจะต่างกันก็ตรงนี้อยู่นะ ขันติธรรมคนมันจะต่างกัน ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย สู้อดสู้ทนบากบั่นภาคเพียรพยายามเอา